โอ้โห หาด่วนรับซื้อเหรียญรูทองแดงอันละ 1,500 บาท ดูให้ดี รับซื้อจริงนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ1สตางค์ครับเป็นเหรียญ1สตางค์รูทองแดงครับนี่ฮะที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าถ้าเกิดใครมีผมรับซื้อเหรียญละ 1,500 บาทครับเหรียญรุ่นนี้บอกเพื่อนๆเลยนะครับมีเยอะเกือบทุกบ้านท่านใดมีเหรียญ1สตางค์รูทองแดงหรือว่าเกิดท่านใดอยากรู้ว่าเหรียญ1สตางค์รูทองแดงมันดูยังไงถึงขายได้ 1,500 บาทรบกวนกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับท่านใดอยากรู้ครับว่าเหรียญ1สตางค์ทองแดงเนี่ยมันขายได้ 1,500 บาทมันต้องดูยังไงรบกวนกด1กดหัวใจรัวๆมาครับมาสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวผมขอแชร์ก่อนนะใครแชร์ขอให้รวยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายเนี่ย add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปของเพื่อนมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวไลน์มันเยอะมากๆมันตอบไม่ทันจริงๆครับอย่าลืมนะเพื่อนๆบ้านใดครับมีเครื่องกระเบื้องแบบนี้นะฮะเครื่องกระเบื้องถ้วยโถโอชามนะครับมีกาน้ำชานะครับแบบนี้ผมรับซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีเบญจรงค์นะครับหรือว่าสีส้มสีอะไรก็แล้วแต่ลองส่งรูปมาประเมินราคาครับเผื่อเพื่อนๆอาจจะรับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเลยนะแล้วก็นี่ครับพวกกาน้ำชาครับกาน้ำชาเครื่องเงินเครื่องเงินที่ทำด้วยทองนะครับเครื่องเงินที่ถมด้วยทองผมรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนเราคำนวณมูลค่าความเก่าของชิ้นงานนั้นๆนะครับถ้าเกิดใครบ้านใดครับมีพระเครื่องพระบูชาครับอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาสามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอนะเพื่อนๆส่งรูปมาประเมินราคาของมีราคาเนี่ยผมจะรีบตอบกลับเพื่อนๆทันทีเลยครับมาสวัสดี FC ทั้ง900 ท่านครับขอคนละไลค์คนละแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กันครับสวัสดีพี่สินซูนะครับสวัสดีพี่กบครับสวัสดีพี่ พี่อะไรเนี่ยพี่ประยุทธ์นะครับสวัสดีพี่จูจินนะครับสวัสดีพี่สิริภพครับ FC จากนิวยอร์กครับช่วงนี้นะเฟซมันปิดกั้นนะครับมันไม่ค่อยแจ้งเตือนนะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับมาเรามาดูระหว่างรอเพื่อนๆครับเรามาดูนี่ดีกว่านี่คือเหรียญ1บาทตราแผ่นดินครับ นี่คือเหรียญ1บาทตราแผ่นดินครับใครมีแบบนี้ครับผมรับซื้ออันละ 100,000 บาท มาครับนี่ฮะนี่พี่ครูใหญ่บอกว่าซื้อจริงทำจริงไม่ดราม่าครับใช่ครับนี่คือเหรียญ1บาทตราแผ่นดินครับค่อยๆดูกันให้ชัดๆครับนี่คือเหรียญ1บาทตราแผ่นดินปีพ.ศ. 2505 ดูนะครับนี่คือด้านหน้านะครับใครมีเหรียญแบบนี้นะครับผมรับซื้อนะครับ1เหรียญ 100,000 บาทครับ1เหรียญ 100,000 บาทครับใครมีนะฮะยินดีรับซื้อแน่นอนครับนี่ฮะ1เหรียญ 100,000 บาทดูให้ดีนะครับนี่คือเหรียญ1บาทตราแผ่นดินที่ยอดเจดีย์ฟังดีๆนะครับที่ยอดเจดีย์ตรงกับยอยักษ์เป็นเหรียญในตำนานเป็นเหรียญหายากครับทุกท่านดูนะด้านหน้าด้านหลังจะเขียนว่ารัฐบาลไทยครับเพื่อนๆดูนะรัฐบาลไทยพ.ศ. 2505เพื่อนๆดูนะครับราคาหน้าเหรียญเนี่ย1บาทด้านหลังเป็นตราแผ่นดินนะครับพอพลิกกลับมาที่ด้านหน้าเนี่ยคำว่ารัชกาลที่9อยู่ด้านบนครับคำว่าภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยมาอยู่ที่ด้านล่างใครมีแบบนี้ครับผมรับซื้อนะครับสภาพสวย1เหรียญ 100,000 บาท1เหรียญ 100,000 บาทครับใครมีนะครับแอดไลน์ ID ตามหน้าจอเลยนะ capture นะครับ capture นะครับเอาที่ ผมรับซื้อเอาที่ผมตามหานะครับสวัสดีนะครับพี่เทวินนะครับผมเป็น FC คุณแบงค์ซื้อจริงแน่นอนครับขอบพระคุณครับมาครับมาครับดูนะค่อยๆดูนะครับยอด JD อย่างที่ผมบอกนะครับใครมีเหรียญ1บาทเดี๋ยวผมหาเหรียญเปรียบเทียบก่อน เดี๋ยวผมหาเหรียญเปรียบเทียบก่อนอันนี้ไม่มีนะมันมีนี่เจอแล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่ผมเจอเหรียญเปรียบเทียบแล้วมาด้านซ้ายมือครับคือเหรียญ1บาทอันละแสนครับด้านขวามือคือเหรียญ1บาทอันละ3บาทครับราคามันต่างกันเยอะแยะมากมายเพื่อนๆเห็นไหมครับราคามันต่างกันเยอะแยะมากมายหลายท่านบอกว่ามันต่างกันตรงไหนอีกอะดูให้ดีครับทุกท่านดูให้ดีครับ ให้ทุกท่านดูแบบจะๆแบบนี้ครับเดี๋ยวก็มีดราม่าอีกว่าเฮ้ยมันเอามาเนี่ยมันไม่ซื้อจริงหรอกมันหลอกลวงมันปั่นราคามันอย่างงู้นอย่างนี้สวัสดีพี่มิตรนะครับ FC จากไต้หวันฮะมันปั่นราคามันอย่างงู้นอย่างนี้มันพูดไปต่างๆนานาซึ่ง พวกคุณไม่ดูความจริงพวกคุณไม่เปิดออกจากกะลาครับพวกคุณไม่ยอมเปิดออกจากกะลาครับดูนะเหรียญด้านซ้ายมือครับคือเหรียญ1บาทที่ผมรับซื้อ100,000อันนี้อันละ3บาทดูนะครับยอดเจดีย์หรือยอดพระมหาพิชัยมงกุฎนะครับชี้ไปที่ยอยักษ์เพื่อนๆเห็นไหมฮะใครมีเหรียญนี้แล้วยอดมงกุฎตรงนี้ชี้ไปที่ยอยักษ์นะครับเหรียญธรรมดาไม่ชี้เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม เหรียญธรรมดามันไม่ชี้ไปที่ยอยักษ์ครับเหรียญซ้ายมือ แบบนี้ที่ผมซื้ออันละแสนยอดมงกุฎตรงนี้ชี้ไปที่ยอยักษ์แบบนี้ครับใครมีเหรียญ1บาทตราแผ่นดินแบบนี้ครับใครมีเหรียญ1บาทตราแผ่นดินแบบนี้ผมรับซื้อนะครับในราคาเหรียญละ 100,000 บาทครับรับซื้อในราคาเหรียญละ 100,000 บาทครับ capture ครับ capture ครับท่านใดที่รู้แล้วครับว่าเหรียญ1บาทตราแผ่นดินที่ขายได้ เหรียญละ 100,000 บาทต้องยอดเจดีย์ชี้ไปที่ยอยักษ์รบกวนพิมพ์ยอยักษ์แล้วกดหัวใจรัวๆมาครับรบกวนพิมพ์ยอยักษ์แล้วกดหัวใจรัวๆมาครับนี่ครับนี่ให้เพื่อนๆดูชัดๆครับยอดเจดีย์มันชี้ไปที่ยอยักษ์แบบนี้สวยๆผิวเดิมเลยมาขายผมได้ครับ 100,000 บาทผมรับซื้อนะไม่มีดราม่านะครับของเราซื้อจริงนะ capture ครับใครที่รู้แล้วนะครับว่าเหรียญ1บาทปี 2505 ที่มีราคาต้องเป็นยอดเจดีย์ตรงกับยอยักษ์รบกวน กด1กดยอยักษ์แล้วก็กดหัวใจรัวๆมาครับพิมพ์ยอยักษ์แล้วกดหัวใจรัวๆมาครับแบบนี้หายากและขายได้จริงครับไปครับลำดับต่อไปครับมีอะไรครับนี่ฮะผมมีเหรียญ10 บาทไหมเพื่อนๆดูครับ ผมมีเหรียญ10 บาทให้เพื่อนๆดูครับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้ผมซื้อเพื่อนๆพี่ๆมาในราคา10 บาทแลก 1,500 บาทครับ10 บาทแลก 1,500 บาทครับนี่คือเหรียญ10 บาทที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่9ครับเป็นเหรียญ10ที่เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแต่ทุกท่านครับฟังดีๆครับแต่ทุกท่านไม่เคยสังเกตครับว่าเฮ้ย มันมีเหรียญ10แบบนี้ด้วยแล้วมันมีเหรียญ10แบบนี้หลงอยู่ด้วยถ้าเกิดใครดูใครมีเหรียญ10แล้วหยิบขึ้นมาครับหยิบขึ้นมาแล้วทำแบบนี้ครับเพื่อนๆดูนะหยิบขึ้นมาแล้วทำแบบนี้ครับหมุนครับหยิบขึ้นมาแล้วหมุนครับเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ ทุกท่านเห็นอะไรไหมครับ สวัสดีทุกท่านครับขอคนละไลค์คนละแชร์ครับทุกท่านเห็นอะไรไหมฮะนี่คือเหรียญ10 บาทที่เป็นแบบพระเศียรตรงเพื่อนๆฟังดีๆนะครับเป็นเหรียญ10 บาทเดี๋ยวผมเอานี้ก่อนเอานี้ออกก่อนมันดึงภาพเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มันดึงภาพจริงๆเดี๋ยวไว้ตรงไหนดีเอาไว้ตรงนี้ก่อน มา นี่อย่างนี้ไม่ดึงทุกท่านดูครับนี่คือเหรียญ10 บาทครับที่เราใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันแต่ทุกท่านไม่เคยสังเกตครับหยิบขึ้นมาครับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้มีมูลค่า 1,500 ครับหยิบขึ้นมาแล้วทำแบบนี้ครับหยิบขึ้นมาแล้วหมุนแบบนี้ครับถ้าของทุกท่านเป็นแบบพระเศียรตรงแบบนี้ผมรับซื้อนะครับสภาพสวยแบบนี้1เหรียญ 1,500 บาทครับสภาพสวยแบบนี้1เหรียญ 1,500 เหรียญมันสะท้อนนะ สภาพสวยแบบนี้ 1,500 บาทครับใครมีนะครับผมยินดีรับซื้อนะเหรียญนี้เรียกว่าเหรียญแบบพระเศียรตรงครับท่านใดรู้แล้วครับว่าเหรียญ10 บาทรัชกาลที่9เหรียญนี้มีราคาต้องเป็นแบบพระเศียรตรงรบกวนพิมพ์คำว่าตรงแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับรบกวนพิมพ์คำว่าตรงแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับทุกท่านจะได้รู้จะได้ศึกษาไปพร้อมๆกันนะท่านใดนะครับอยากจะเดินทางมาหาผมที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านสามารถนำพระเครื่องครับนี่ครับใครมีพระเครื่องครับพระเครื่อง พระทองคำนะครับ พระเลี่ยมทองนะครับ ผมยินดีรับเช่าให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนครับ นี่คือพระคำหมากคำข้าวครับ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงครับ แบบนี้ขายได้ครับ ผมรับซื้อนะ องค์หนึ่ง500ประมาณ 500-600 บาทนะครับ เหรียญจีนครับ นี่คือเหรียญจีน เหรียญต่างประเทศครับ ใครมีแบบนี้นะครับ ผมรับซื้อนะ ให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนนะครับ ให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนครับ แบบนี้นะครับ รับซื้อนะครับ เหรียญละ 2,000 ถึงเหรียญละ 300,000 บาทนะครับ สามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านเลยนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ย ตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านครับ มาเรามาดูนี่กันดีกว่าครับ เรามาดูนี่กันดีกว่า นี่คือเหรียญ1สตางค์ครับให้ทุกท่านดูนี่ก่อน นี่คือนี่อันนี้ก็เป็นเหรียญ1สตางค์เหมือนกัน เป็นเหรียญ1สตางค์ที่พี่ๆทางบ้านส่งไปรษณีย์มาขายครับ พวงนี้ครับ แต่วันนี้ครับ ผมมีเหรียญ1สตางค์ที่หายาก ผมมีเหรียญ1สตางค์ที่หายากครับ และผมประกาศรับซื้อ จากพี่ท่านนี้มาในราคาเหรียญละ 1,500 บาท ประกาศรับซื้อมาในราคาเหรียญละ 1,500 บาทครับ ดูครับ ใครมีเหรียญ1สตางค์รูครับ รบกวนกด1กดหัวใจรัวๆมาครับ ท่านใดมีเหรียญ1สตางค์รูทองแดงแบบนี้ครับ รบกวนกด1กดหัวใจรัวๆมาครับ ทุกท่านจะได้รู้นะว่าเฮ้ย เหรียญแบบนี้แค่ดูตรงนี้มันก็ขายได้แล้ว ใครมีเหรียญ1สตางค์หยิบขึ้นมานะครับ ดูที่ตรงนี้ฮะ นี่คือด้านหน้าครับ เหรียญ1สตางค์รูทองแดงออกใช้เมื่อรัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 6 รัชกาลที่ 7 แล้วก็รัชกาลที่ 8 เหรียญนี้ครับ เป็นเหรียญที่มีความพิเศษ ผมรับซื้อ 1 เหรียญ 1,500 บาท ดูนะครับ ใครมีเหรียญ1สตางค์รูทองแดงหยิบขึ้นมานะครับ แล้วพอพลิกกลับมาที่ด้านหลัง เพื่อนๆดูที่ใต้กงจักรนะครับ ทุกท่านดูที่ใต้กงจักรมันจะมีเลข 3 ตัวทุกท่านเห็นไหมฮะ อันนี้คือพศ 2464 ถ้าของทุกท่านหยิบขึ้นมาครับ หยิบขึ้นมาแล้วเป็นปีนี้ครับ คือปี 2464 สภาพแบบอย่างนี้ผมรับซื้อนะครับ 1 เหรียญ 1,500 บาท 1 เหรียญ 1,500 บาท สวยกว่านี้เหรียญหนึ่ง 3,000 ถึง 5,000 บาท ใครมีนะครับ ผมยินดีรับซื้อนะ ย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ใครที่มีเหรียญ1สตางค์รูทองแดงนะครับ ดูที่ตรงนี้ฮะ ใต้กงจักรมันจะมีวงกลมครับ ถ้าของทุกท่านเป็นวงกลมแล้วเขียนแบบนี้ครับ ปีพศ 2464 ผมรับซื้อนะครับ 1 เหรียญ 1,500 บาท ถึง 1 เหรียญ 5,000 บาทครับ ใครมีครับ capture ครับ ใครที่ capture แล้วนะครับ แล้วรู้แล้วนะครับว่าเหรียญ1สตางค์รูทองแดงต้องเป็นปี 2464 เท่านั้น รบกวนพิมพ์ 64 แล้วกดหัวใจรัวๆมาครับ พิมพ์เลข 64 แล้วกดหัวใจรัวๆมาครับ ความรู้ที่ผมมอบให้ท่าน มันจะได้วิ่งเข้าไปอยู่ในสมองของทุกท่านเลยครับ ใครมีผมยินดีรับซื้อจ่ายทุกท่านด้วยเงินสดแน่นอนครับ ท่านใดนะครับที่อยู่ตามต่างจังหวัด add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วลองส่งมาประเมินราคาได้นะท่านอาจจะรับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายเนี่ย add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปมาประเมินราคาของท่านมีราคาผมจะรีบตอบกลับนะครับแต่ถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้เด้อขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวไลน์มันเยอะมากมันตอบไม่ทันจริงๆครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้ง 1,400 ท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ